สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ธนวัฒน์ Channel ครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาคืนชีพให้ผักที่เหี่ยวนะครับ แบบนี้นะครับ ก็เขาเหี่ยวนะครับ เราจะคืนชีพนะครับ ง่ายๆนะครับ วิธีการนี้นะครับ เพราะว่าผักที่เหี่ยวแล้วนะครับ ก็จะเป็นผักชีนะครับ หรือจะผักชนิดอื่นนะครับ ก็ดูแล้วไม่น่าเอามาทำอาหารนะครับ เพราะว่าเขาเหี่ยวไม่สดนะครับ วิธีการนะครับก็คือนะครับนำน้ำมานะครับ ก็จะเป็นน้ำอุณหภูมิคืออ่าไม่ปกตินะครับ คือเป็นน้ำเย็นนะครับ ก็ใช้น้ำเย็นนะครับ แล้วก็จะแช่ลงไปเลยนะครับนะครับ หลังจากที่เราแช่นะครับ เราก็จะใส่น้ำส้มสายชูนะครับ ก็ไม่ต้องใส่เยอะนะครับ นะครับ ก็ใส่ประมาณนี้นะครับ จากนั้นเราก็จะแช่ทิ้งไว้สิบนาทีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าผักที่เหี่ยวแล้วนะครับ เขาจะฟื้นคืนชีพมาสดเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับ นี่นะครับ หลังจากที่เราแช่ไว้นะครับ ก็ถ้าสิบนาทีนะครับ ผักเขาไม่สดแบบนี้นะครับ เราก็สามารถแช่เพิ่มเป็นยี่สิบนาทีนะครับ หรือสามสิบนาทีนะครับ ก็แช่จนกว่าเขาจะสดนะครับ ก็ประมาณยี่สิบนาทีนะครับ นี่ครับ ผักที่เหี่ยวก่อนหน้านี้ครับ คือเราจะจับตั้งไม่ได้นะครับ ตอนนี้ผักเราก็กลับมาสดเหมือนเดิมแล้วนะครับ นี่นะครับ ก็เป็นวิธีการที่ง่ายๆนะครับ ที่ทำให้ผักเรากลับมาสดใหม่เหมือนเดิมนะครับ ก็ทำให้ผักเราน่ารับประทานขึ้นเยอะนะครับ นี่ครับ ก็เขียวแล้วก็อ่าลำต้นนะครับ ก็แข็งแรงนะครับ ก็ก่อนหน้านี้คือเหี่ยวนะครับ เหี่ยวแบบอ่าจับตั้งแบบนี้ไม่ได้นะครับ ตอนนี้เราก็จับตั้งได้ ก็เป็นวิธีการคืนชีพให้ผักจากที่เหี่ยวให้สดนะครับ ถ้าใครชอบคอนเทนต์นี้นะครับ ก็ช่วยกดแชร์นะครับ กดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ